สวัสดีพี่น้องที่รัก <coughs> พี่น้อง คนเราอยู่ในโลกแห่งบาปกำเนิดนี้ ด้วยการคิดไปเองซะเป็นส่วนใหญ่พี่น้อง คนเราชอบคิดเองเออเอง มโน สร้างเรื่องขึ้นมาว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้ คนนี้เป็นอย่างนั้น ตามความคิดที่ตัวมีไม่ดีกับทั้งตัวเอง และกับคนอื่นด้วย คนเราว่างเป็นไม่ได้ จะต้องคิดไม่ดีเรื่องคนนั้นคนนี้เป็นงานประจำ และทำงานอื่นเป็นแค่งานอดิเรกเท่านั้นพี่น้อง <coughs> บาปกำเนิดคือต้นเหตุ <coughs> ของเรื่องราวทั้งหมดที่เป็นดราม่าในชีวิตคน บาปกำเนิดคืออะไร ก็คือการที่คนเราไม่มีความสุขในตัวเองกันแล้ว เราไม่เชื่อว่าตัวเองมีค่า ตัวเองสำคัญ เราไม่เชื่อในความรักที่พระมีให้ เราจึงเหมือนคนมีปมด้อยกันมาตั้งแต่เกิด เราไม่สามารถจะมีความสุขในตัวเองเพราะอะไรกันก็ไม่ทราบพี่น้อง เรารู้สึกว่าตัวเองยังสำคัญไม่พอ ถ้าเรายังไม่ได้ไปเหยียบย่ำใครสักคน นั่นเป็นสิ่งบอกเหตุเล็กๆของการไม่มีความสุขในตัวเองของคนเรา ซึ่งถ้าเป็นคนดีๆที่เขาสบายอกสบายใจ ไม่มีเรื่องอะไรในชีวิต พ่อแม่ก็รักเขา ที่บ้านเขาก็อยู่สุขสบายดี เขาออกจากบ้านมาด้วยการไม่มีเรื่องเครียดนะพี่น้อง เขาก็จะมายิ้มหัวกับคนอื่นได้สบายสบาย แต่นี่มันไม่ใช่แล้ว เพราะฉะนั้น <coughs> เวลาคนไม่มีความสุขในตัวเองเขาออกจากบ้าน ก็คือเวลาที่เขาจะมาเอาคืนจากสังคมพี่น้อง จากคนอื่น นั่นแหละพี่น้องที่รัก นั่นคือบาปกำเนิดที่มันทำให้เราเป็นคนแบบนี้กันไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นตั้งแต่ไหนแต่ไรมาคนเราจึงใช้ชีวิตอยู่ในโลก ด้วยการคิดเองเออเองถึงคนอื่นกันไปหมด โดยเฉพาะคิดแต่เรื่องไม่ดีถึงคนอื่นกันทั้งนั้น ไม่มีเรื่องดีสักเรื่องหนึ่งเลย คนนั้นเป็นชู้กับคนนี้ คนนั้นขโมย คนนั้นขี้โกง คนนั้นมีเมียน้อย คนนั้นมีปมด้อยเรื่องนี้ พ่อแม่เขาหย่ากัน คนนั้นจน คนนั้นพิการ คนนั้นพูดติดอ่าง <coughs> แล้วผู้คนก็เอาเรื่องที่คิดเองเออเองถึงคนอื่น เอาไปบอกเล่าพูดคุยกันในหมู่บ้านเป็นเรื่องสนุก มีความสุขที่ได้พูดถึงคนอื่น ไม่ว่าจะใครทั้งนั้น ไม่เว้นเลย ไม่มีเว้นสักคน แม้แต่พ่อแม่ตัวเองก็ไม่เว้นพี่น้อง เป็นอย่างนี้มาเรื่อยตั้งแต่ปฐมกาลแล้ว แม้ตอนนั้นยังไม่มีอินเทอร์เน็ต ก็แพร่สะพัดข่าวคราวเรื่องราว ได้รวดเร็วทันใจกันแล้ว ยิ่งมาตอนนี้โลกพัฒนาไปมากขึ้น การซุบซิบนินทาก็ยิ่งแพร่กระจายไปไกลกว่าเก่าหลายเท่า นี่ยังไม่นับเรื่องอื่นๆ ที่คนเราจะไปเอารัดเอาเปรียบกันและกันอีกมากมาย เยอะแยะนะพี่น้อง ความเจริญก้าวหน้าแทนที่จะไปสนับสนุนการมีกันและกันของผู้คนให้มันมากขึ้นไป เช่นเรื่องการค้าขาย การศึกษา การแพทย์ และอะไรอะไรที่มันเป็นเรื่องสร้างสรรค์ มันกลับไปสนับสนุนการไม่มีกันและกัน ของผู้คนให้มันมากขึ้นพร้อมๆกันไปด้วย จนไม่รู้ว่าการมีกันและกัน กับการไม่มีกันและกัน อย่างไหนมันจะพัฒนาไปเร็วกว่ากันพี่น้อง บางทีมันอาจจะขี่ๆกันไปนั่นแหละนะ พ่อว่า คนโบราณนินทากันแบบลับหลัง เท่าที่พอจะแอบกันได้ในหมู่บ้าน ในสังคม ในหมู่คณะ คนสมัยใหม่นินทาลับหลังกันแบบกว้างขวาง worldwide global จนนักวิเคราะห์มองว่าจะต้องมาทำการสำรวจวิจัยกันสักหน่อย ว่าความเจริญก้าวหน้า มันส่งผลดีผลร้ายต่อชีวิตมนุษย์ไปมากน้อยแค่ไหนแล้ว ซึ่งส่วนตัวพ่อคิดว่ามันไม่ต่างอะไรสักเท่าไหร่นักหรอก เพราะมันขึ้นอยู่กับนิสัยเดิมของเรามนุษย์ที่ตกสวรรค์กันมาตั้งแต่แรกเริ่มแล้ว คือบาปกำเนิดที่ทำให้คนเราไม่มีความสุขในตัวเอง เราก็เลยรักคนอื่นไม่ได้ เพราะอย่างนั้นเราจึงต้องหาทางทำให้ตัวเองมีราคาขึ้น ด้วยการไปเหยียบย่ำคนอื่น และวิธีการเหยียบย่ำคนอื่นนี้ มันก็ทำมาตั้งแต่ยุคหินแล้ว อาจจะสื่อสารเร็วหรือช้ากว่ากันหน่อยเท่านั้น แต่ความร้ายแรงในความใช้ไม่ได้ของคนเรา มันไม่ต่างกันเท่าไหร่นักหรอก จะนินทาได้เร็วกว่าหรือช้ากว่าหน่อย ผลมันก็ไม่ต่างเท่ากันเท่าไหร่นัก เพราะมันก็ไปทำร้าย ความรักที่ควรจะมีอยู่ในหัวใจมนุษย์ที่เป็นลูกพระไม่ต่างกันเลย คนเราควรจะรักกันไม่ดีกว่าหรือพี่น้อง ชีวิตที่เราต้องเผชิญนี่ มันก็แย่พออยู่แล้ว ทำไมเราจะต้องมาทำร้ายกันเองให้มันลำบาก หนักกว่านี้อีกด้วยเล่าพี่น้องเอ๋ย เรื่องดีๆที่ความเจริญมันช่วยให้คนเรารักกันมากขึ้นก็มีไม่น้อย แต่เรื่องแย่ๆที่ความเจริญมันทำให้คนเราเกลียดกันมากขึ้น ก็มีพอๆกันนั่นแหละ แล้วอย่างนี้คนเราจะเจริญกันไปทำไม ถ้าหากมันจะมีเรื่องแย่ๆ พอๆกับเรื่องดีๆนะ ตอนไม่เจริญเราก็อยู่ของเราได้นี่นะพี่น้อง แล้วเรื่องแย่ๆ มันก็ไม่แพร่กระจายเร็วเท่ายุคสมัยนี้ <coughs> แค่ซุบซิบนินทากันในหมู่บ้าน คนเราก็ทำร้ายกันได้ช้ากว่านี้มาก แต่พอมาเดี๋ยวนี้ซุบซิบนินทากันในหมู่บ้าน หมู่บ้าน มันยังไม่สะใจพระเดชพระคุณกันพี่น้อง ต้องลงชื่อลงสื่อโซเชียลกัน ให้รู้กันไปทั้งโลกเลย มันถึงจะหายแค้น พี่น้องรู้ตัวกันบ้างไหมว่า จะลงสื่ออะไรมันก็แค่นั้นแหละ จะแสดงอภินิหารในการห้ำหั่นกันไปด้วยเรื่องอะไร มันไม่ได้วิเศษอะไรนักหรอก เพราะจริงๆแล้ว ความเจริญในโลกมนุษย์ ถ้ายิ่งเอามาใช้ในเรื่องแย่ๆ มันก็แค่อยู่ในกะลาของโลกใบนี้เท่านั้นเอง มันไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย มันไม่สามารถจะพาเราไปถึงสวรรค์ได้เลย ของจริงที่คนเราควรใส่ใจมากกว่า คือเรื่องการสื่อสารความดีความรัก ให้ครอบคลุมไปถึงสวรรค์ ที่ความเจริญทางวิทยาการ หากนำไปใช้ในเรื่องแย่ๆ มันไม่ มันก็ไม่สามารถจะพาเราไปถึงได้เลย แต่ถ้าเราทำเรื่องดีๆ จะมีความเจริญมากหรือเจริญน้อย ไม่สำคัญ เรื่องดีๆก็จะชักพาเราไปสู่ การสวดภาวนา ให้แก่กันและกันด้วยความรัก เรื่องดีๆที่เป็นดังการสวดภาวนาให้แก่กันด้วยความรัก อย่างเดียว เท่านั้นนี่แหละ ถึงจะพาเราไปสวรรค์ที่มองไม่เห็นได้ อะไรที่คอยพาไปสู่ความตาย พยายามจ้องจะทำอันตรายทุกอย่างสารพัดอยู่ในตัวเรากันนะพี่น้อง มันอยู่ในตัวเรากันนะพี่น้อง แต่ความหวังที่จะมีชีวิต ก็ใช่ว่าจะไม่อยู่ ไม่มีอยู่ในตัวเราเสียที่ไหนกัน จดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่สอง บทที่สี่ ข้อเจ็ด ถึงข้อสิบห้า พี่น้องดูลูกสองคนของเซเบดีสิ พวกเขาอยากจะได้ดิบได้ดี มีตำแหน่งแห่งที่กัน แต่พระเยซูเจ้าชวนให้พวกเขาและสาวกทุกคนที่ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นัก ให้หันมาสนใจอะไรที่มันอยู่สูงกว่าเรื่องความเจริญก้าวหน้าทางโลกมนุษย์ นั่นคือเรื่องการเป็นคนมีความสุขในตัวเองก่อน และไปรักกันและกันให้ได้ เรื่องนี้มันจำเป็นต้องได้รับการพัฒนาแก้ไขปรับปรุงในตัวเรา ให้ลุกขึ้นมาจากกองซากปรักหักพังกันให้จงได้ต่างหาก มันเป็นเรื่องใหญ่ยิ่งกว่าความเจริญทางโลกที่คนเราส่วนใหญ่ให้ความสนใจกันเป็นไหนๆ พระวรสารนักบุญมัทธิวบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด บทเทศน์สำหรับวันศุกร์เทศกาลธรรมดา สัปดาห์ที่ สิบหก ปีขี้ จากหนังสือ The Sociology Book The Global Age ดี เค Penguin Random House พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ